สวัสดีทุกคนนะคะพบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารที่จะต้องมาแจ้งเตือนสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มผู้พิการเช็คด่วนเตรียมโอนเงินให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการอีกรอบใครที่ยังไม่ได้รับเงินให้รีบทำตามนี้เท่านั้นนะคะสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งผู้พิการและผู้ที่มีสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนกันยายนที่ผ่านมาก็ได้รับกันไปแล้วนะคะคนละ 10,000 บาทเป็นเงินสดกดออกมาใช้ได้เลยแต่ทีนี้ก็ยังมีอีกหลายๆคนที่ยังไม่ได้ซึ่งมากถึง 3.8 แสนรายเลยนะคะที่ยังไม่ได้รับเงินตรงนี้ซึ่งก็ติดปัญหาต่างๆแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่ทางภาครัฐก็จะมีการโอนเงินซ้ำให้ในเดือนตุลาคมนี้โดยจะมีการโอนอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันที่ 22 ตุลาคมเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กลุ่มผู้พิการถ้าหากว่ายังไม่ได้รับเงินตรงนี้นะคะต้องรีบทำตามนี้เลยนั่นก็คือสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้รีบดำเนินการเปิดบัญชี แล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนต้องผูกพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 18 ตุลาคม 2567 นี้เท่านั้นนะคะเพราะว่าเงินเขาจะโอนเข้าให้ในวันที่ 22 ตุลาคมถ้าหากว่าเราไปผูกพร้อมเพย์หลังวันที่ 18 ตุลาคมตรงนี้เงินก็จะโอนเข้าให้ไม่ทันต้องรอรับรอบต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้สำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใครที่ยังไม่มีบัญชีหรือบัญชีมีปัญหาอาจจะถูกปิดถูกอายัดนะคะให้ไปดำเนินการเปิดบัญชีจะเป็นธนาคารอะไรก็ได้แต่ถ้าคนที่มีบัญชีธนาคารอยู่แล้วบัญชีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็ให้ดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน13หลักซึ่งจริงๆแล้วนะคะเราสามารถผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนในแอปพลิเคชันในมือถือของเราได้เลยแต่ถ้าหากว่าใครทำไม่เป็นไม่มั่นใจนะคะตรงนี้ให้ไปติดต่อที่ธนาคารก็จะแน่นอนสุดว่าเราได้ดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน13หลักแล้วเรียบร้อยนะคะส่วนสำหรับผู้พิการตรงนี้นะคะก็จะต้องรีบดำเนินการต่ออายุบัตรประจำตัวผู้พิการที่หมดอายุให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 10 ตุลาคม 2567 เพื่อให้ทันการโอนเงินรอบที่ 2 ในวันที่ 22 ตุลาคม 2567 นั่นเองแต่ถ้าหากว่าไม่ทันนะคะทั้งผูกพร้อมเพย์แล้วก็ต่อบัตรผู้พิการตรงนี้ก็ยังมีสิทธิ์ได้รับเนื่องจากว่าทางรัฐบาลก็จะมีการโอนให้อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 22 พฤศจิกายนและ 22 ธันวาคมนั่นเองแต่ถ้าหากหลังจาก 22 ธันวาคมแล้วถึงแม้ว่าเราจะมีสิทธิ์ได้รับเงินแต่ยังไม่ได้รับเนื่องจาก ติดปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพร้อมเพย์หรือว่าการต่ออายุบัตรประจำตัวผู้พิการนะคะ ตรงนี้เงินจะโอนคืนเข้ากับทางกระทรวงการคลังโอนคืนรัฐบาลหมดทันทีเราจะหมดสิทธิ์ได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทตรงนี้เพราะว่ารอบนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังให้เราเป็นเงินสดกดออกมาใช้ได้เลยด้วยนะคะ ส่วนข่าวดีอีกเรื่องนึงที่จะนำมาแจ้งก็คือในเรื่องของทางพม.นะคะ ตอนนี้ได้มีการเสนอปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งจะสามารถรับได้สูงสุดถึง 1,250 บาท โดยจากเดิมนะคะที่เราได้รับกันอยู่แบบขั้นบันไดในปัจจุบันนี้นะคะ ที่รับกันทุกวันที่ 10 ของแต่ละเดือนนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็รับกันเป็นแบบขั้นบันได นั่นก็คืออายุ 60-69 ปีได้รับ 600 บาท 70-79 ปีได้รับอยู่ที่ 700 บาท 80-89 ปีได้รับอยู่ 800 บาท และใครที่เกิน 90 ปีขึ้นไปถึงจะได้รับ 1,000 บาทนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.นายวราวุฒิศิลปะอาชา ก็ได้มีการตอบกระทู้ถามในรัฐสภานะคะ ว่าตอนนี้ทางกระทรวงพม.กำลังมีการนำเสนอเรื่องนี้เข้าครม.โดยเรื่องที่จะนำเสนอเข้าครม.ก็จะเป็นแนวทางในการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ นั่นก็คือจะมี 2 แนวทาง แนวทางแรกก็จะเป็นสำหรับกลุ่มคนที่อายุ 60-69 ปีที่ได้รับอยู่ 600 เนี่ยจะปรับให้เป็น 700 ถ้า 70-79 ปีที่ได้รับ 700 จะปรับเพิ่มให้เป็น 850 และคนที่ 80-89 ปีก็จะปรับเพิ่มให้เป็น 1,000 บาทนะคะ จากเดิมที่ได้รับ 800 เนาะ และสำหรับคนที่ได้รับ 1,000 บาทอยู่แล้วนะคะ ก็จะปรับเพิ่มให้เป็น 1,250 บาท ส่วนทางเลือกที่ 2 นะคะ ก็ปรับให้เป็น 1,000 บาทถ้วนหน้า ทุกคนทุกช่วงอายุได้เท่ากันหมดเลย แต่ว่าสำหรับทางเลือกที่ 2 นั้น อาจจะต้องใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าถ้าหากว่าให้ 1,000 บาทถ้วนหน้าเนี่ยมันใช้งบประมาณเยอะมากๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามต้องแจ้งก่อนว่าทางกระทรวงพม.จะมีการเสนอเรื่องนี้เข้าครม.ซึ่งเราก็จะต้องมารอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วทางครม.จะเลือกรูปแบบไหนและเราจะได้รับเงินกันเมื่อไหร่ตรงนี้ก็ต้องรอดูเพราะว่ามันเป็นการใช้งบประมาณที่ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ต้องแจ้งก่อนว่าตรงนี้เป็นเพียงแค่ข้อเสนอที่ทางพม.เขาเตรียมจะเสนอเข้าครม.นะคะ ซึ่งจะได้หรือไม่ได้ก็คงต้องรอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่อย่างไรก็ตามทางเราข่าวใส่ขวดและน้อย ก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ